สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะ พี่น้องมื้อนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะ พี่น้องจะพามาทำหมกหม้อเห็ดหลินขาวใส่หมูสามชั้น พี่น้องสิว่ามาอีกแล้วจะพาเฮ็ดเมนูหยังเนาะค่ะ เมนูที่อร่อยแล้วก็กินได้ค่ะ พี่น้องส่วนผสมในนี้ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกสด แล้วก็จะมีข้าวเบือด้วยค่ะ พี่น้องเห็นขาวๆอยู่นี้จะผสมกันไปเลยค่ะ แล้วก็จะมีเห็ดหลินขาวค่ะ หมูสามชั้นค่ะ ใบแมงลักค่ะ แล้วก็ใบหอมค่ะที่เห็นอยู่ในนี้ค่ะ พี่น้องคือน้ำย่านางค่ะ พี่น้องนะคะเดี๋ยวใส่ผสมไว้ค่ะมาค่ะ เอามาลงมือใส่กันเลยค่ะ เอาเครื่องที่เราโขลกไว้ใส่ลงไป บวกกับ เครื่องนี่อย่างข้าวเบือค่ะ เห็ดทุกอย่างคือเหมือนเห็ดหมกหน่อไม้นะคะพี่น้องนะคะ แต่ว่าเยอะเปลี่ยนจากหน่อไม้มาเป็นเห็ดลิ้นเพราะว่า เยอะบ่มีหน่อไม้ บ่ได้ไปตลาดค่ะ ใส่เห็ดลิ้นลงไปค่ะ ไม่ได้เปิดไฟเลยพี่น้อง แต่ว่าจะใส่ลงไปก่อน อาหารทุกชนิดนะคะพี่น้องเราสามารถดัดแปลงได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเป๊ะเวอร์หรือว่าตามแบบฉบับนะคะ อย่างข้าวโบมี่ เออเขาเรียกอย่างโบมี่หน่อใหม่นะคะก็เอาอันนี้แทนเห็ดค่ะ พี่น้องมาเบิ่งกันว่าเห็ดออกมาแล้วสิกินได้บ่หรือผ้าเห็ดไปทั่วทีมทั่วแดนนะคะ อันนี้ก็คือผงปรุงรสจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้า ใส่ลงไปชอบมากเยอะก็ใส่ไปเต็มที่ค่ะ แล้วก็ตามด้วย ชูรสนิดหน่อย หมักไผ่หมักมัน นิดหน่อยกับประมาณเกือบเต็มช้อนนะคะ พี่น้องอันนี้จะดราม่าได้ค่ะผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดนึง เพิ่มความหอมค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ส่วนหอมกับกระเทียมเนี่ยเยอะสุดตำพอหยาบๆด้วยค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้มีแบบเป็นเม็ดๆด้วยอย่างนี้ค่ะพี่น้องต้องการให้แบบเวลากินให้เห็นเป็นหอมแดงอยู่สีน้ำค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นเปิดไฟค่ะ ตั้งไฟกลางๆไว้ค่ะ พี่น้องค่อยๆมกไปเรื่อยๆค่ะ มกหม้อเห็ดนะคะ พี่น้อง จะเป็นจังไหนเนาะพี่น้องเบิ่งมาลุ้นในกันค่ะ หรือพี่น้องอาจจะเคยเฮ็ดกินแล้วก็ได้นะคะ พี่น้อง เป็นหยังคือต้องเอาเห็ดหลินเห็ดอื่นได้บ่ได้เบิดค่ะพี่น้องนะคะ ยกเว้นเห็ดหอมค่ะ เพราะว่าเห็ดหลินนี่คือมันมันหาง่ายในท้องตลาดและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า มันนุ่มนะคะ มันนุ่มซุมื้อเห็ดฟางเดียวก็บ่ค่อยเห็นเลยพี่น้องเห็นแต่เห็ดหลินเห็ดอีหยังจังซี่นะคะ ก็เลยส่วนมากจะเห็ดลิ้นดำลิ้นขาวสลับกันไปจังซี่แหละค่ะพี่น้องแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ที่เฮาไปเจอนะคะแต่ให้จะเป็นเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าอันนี้ยังไม่ค่อยเจอเห็ดนางฟ้านี่เจออยู่แต่มันค่อนข้างสิเหนียวก็เลยบ่ค่อยซื้อนะคะแต่เห็ดฟางนี่บ่เห็นเลยค่ะ ส่วนเห็ดหูหนูกับเห็ดหอมสดเจอ อยู่แต่ว่าบ่ค่อยได้ซื้อมาเฮ็ดแบบนี้ เห็ดหอมสดบ่เหมาะกับการทำหมกจังซี่เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดหอมสดสดเหมาะกับการเอามานึ่งจิ้มแจ่วนะคะพี่น้องลองมึงเด้อค่ะเอาคลุกกับเกลือหน่อยๆนึงเด้อค่ะอันนี้เว้าถึงเห็ดหอมเด้อค่ะพี่น้องเห็ดหอมสดคลุกกับเกลือหน่อยๆนึงค่ะแล้วก็เอามานึ่งจุกับแจ่วนะคะบีบบักนาวจักหน่อยนึงโอ้ยพี่น้องแซ่บกว่าก้อยเนื้อเลยค่ะ นะคะสำหรับความคิดของเยาเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวย่างรอให้มันเดือดจะข้าวนึงนะคะพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันมันสิเป็นจังใดหมกเห็ดนี่ค่ะกำลังเริ่มเดือดค่ะ หมกหม้อเห็ดหลินขาวใส่หมูสามชั้นนี่ให้มันเดือดจะข้าวนึงก่อนจ้า พอเริ่มเดือดค่ะพี่น้องคนไปเรื่อยๆเพื่อไม่ให้ข้าวเบื่อติดกระทะนะคะพี่น้อง คนไปจะสิละค่ะคนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มกไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนกว่าน้ำเข้าสิแห้งลงนะคะเอาไฟกลางๆค่ะแล้วก็มันข้นในจักหน่อยนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าเขาใส่ข้าวเบื่อไปถ้าบ่ข้นนี่ค่ะพี่น้องมันจะติดกระทะหรือติดหม้อนะคะ จังสีเลยค่ะ นี่ค่ะ มกไปเรื่อยๆจนกว่าหมูเฮาสิเปื่อยนุ่มแล้วก็จนกว่าน้ำสิแห้งนะคะส่ำนี้เอาอยู่แล้วค่ะพี่น้องนะคะให้หมูเฮาสุกจักหน่อยนึงหรือว่าให้น้ำเฮาแห้งลงอีกจักหน่อยนึงค่ะค่อยชิมรสเพราะว่าถ้าเฮาชิมตอนนี้หรือว่าเฮาปรุงตอนนี้เลยน่ะ เทียมมันสิแห้งนะคะเทียมมันจะเป็นแบบเหนียวๆนะคะพี่น้องรสชาติมันอาจจะจัดเกินไปนะคะเฮาชิมตอนนี้ปะคะเฮาว่ามันจืดเฮาเติมอย่างอื่นลงไปอีกมันก็สิ รสจัดเกินไปให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนค่ะพี่น้องชิมรส ก่อนที่เฮาจะใส่ใบหอมกับใบอีตูผักอีตูลงไปส่ำนั้นเอาอยู่ค่ะ พี่น้องจะฟังเย้าออกบ่เนาะ <laughs> บอกก็ไปก็มาวนเวียนอยู่สินะคะพี่น้องอุ้ยหอมหวนๆพี่น้อง นี่ค่ะหมกเห็ดหลินขาวใส่หมูสามชั้นนะคะพี่น้อง เป็นอย่างคือมักแบบนี้ยะสมักพวกแบบหมกพวกพวกอูพวกหมกนะคะแต่ว่าพวกที่แบบว่าประเภทแบบทอดประเภทอย่างนี้บ่ค่อยมักปานใดแต่ว่าเฮ็ดให้เจ้านายเฮ็ดเฮ็ดบ่อยเฮ็ดดูทอดน้ำมันนี่เดือนนึงนี่น้ำมันโลนึงแทบบ่พอเพราะว่าเจ้านายสิกินแต่พวกผัดผัดทอดทอดจังซี่นะคะแต่อาหารอีสานบ้านเฮาเนี่ยอย่ามักแบบนี้นะคะ ที่จริงนะอยู่ตลาดที่เย้าอยู่นี่ของก็ถือถือได้พี่น้องแต่มันไปยากพี่น้องของถือก็จริงอยู่แต่ว่าเทศปั่นจักรยานออกจาก ในตัวบ้านเนี่ย ไปปากซอยก็สามกิโลจากปากซอยไป ตลาดก็อีกสองกิโลกว่าประมาณห้ากิโลไปกลับสิบกิโลเพื่อนๆก็สว่าเป็นหยังคือบ่ขี่รถขี่ล่าเอิ้นวินเอิ้นหยัง มันบ่มีวินค่ะพี่น้องเป็นหมู่บ้านคนรวยไม่มีวิน เอิ้นวินจะสี่พุละทุ่มหนึ่งจะได้ไปบ่ค่ะพี่น้องแต่ว่าเอิ้นแท็กซี่นั่นได้เลยแต่ว่ามันก็จะกลายเป็นย้อนศรเพราะว่าพวกเราอยู่ก่อนอยู่ ฮอดตลาดก่อนเขามาหอยพวกเย้านะคะถ้าจะไปตลาดก็ต้องย้อนสอนมันก็เลยใช้เป็นแท็กซี่ไม่ได้นะคะมีความลำบาก ของการอยู่ เวลาไปจ่ายตลาดก็ไปกับเจ้ากับนายเพิ่นก็พากับเขาเขาตามห้างเพิ่นจะบ่พาไปซื้อในตลาดสดค่ะเพิ่นก็จะพาเขาห้างเนี่ยทั่วไปที่เฮาซื้อกันกินกันประจำนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะตามตลาดสดนี่มันก็เหมาะกับพวกเราอะผักกำละสิบบาทหรือว่าอีหยังจะสีมันก็พอกินได้อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะอย่าขออนุญาตมกไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำสิแห้งเนาะค่ะเดี๋ยวเขามาเบิ่งกันอีกรอบนึงจ้าพี่น้องหลังจากเย่ามกมาได้ประมาณสามสิบนาทีนะคะน้ำก็เริ่มแห้งลงค่ะเดี๋ยวเราจะชิมนะคะ พาชิมสักนิดนึงค่ะพี่น้องว่าเป็นจังได หมกเห็ดเท่านะคะ นี่ค่ะ น้ำยานางกับข้าวเบื่อขุ่นๆเป็นแต่แซ่บค่ะค่ะพี่น้อง อืม รสชาตินะคะพี่น้องอารมณ์บ่ต่างกับหมกเห็ดเลยค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตใส่น้ำปลาร้าอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่ามัน มันน้อยไปค่ะ บ่ต่างกันกับหมกหน่อไม้พี่น้องก็บ่ทักท้วงอยู่เนี่ยเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะเพียงแต่ว่าอาศัยเป็นเห็ด แทนนะคะพี่น้องค่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะใส่ ใบแมงลักกับผัก หอมใบหอมลงไปค่ะ เป็นคลิปที่บ่ได้มีการตัดต่อด้วยค่ะพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกเว้าจังใดก็ลงจังซั่นนะคะสื่อถึงความเป็นแบบบ้านๆง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ ป้าดพี่น้อง ถ้าซื้อว่าแซ่บพี่น้องก็สิบ่เชื่อลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะนี่ค่ะหมกเห็ดหลินขาวใส่หมูสามชั้นค่ะพี่น้องหมกหม้อนะคะแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง จะเป็นเห็ดหลินดำก็ได้นะคะพี่น้องบ่จำเป็นต้องขาวคือเยาแต่ว่าเราซื้อแบบนี้มาก็เลยทำแบบนี้นะคะรสชาตินี่ค่ะพี่น้องเห็ดมันจะกรุบๆหน่อยนึงค่ะแซ่บนะคะพี่น้องเราจะหอมน้ำปลาร้าแล้วก็บวกกับหมูสามชั้นนะคะเอาละค่ะพี่น้องย่าคือสบได้โยกไปตั้งหมองอื่นนะคะเอาให้เบิ่งมองคักๆแจ้งๆมองนี้เลยค่ะพี่น้องนี่ก็คือหมกเห็ดหลินขาวนะคะพี่น้องหมกหม้อใส่หมูสามชั้นค่ะเป็นเมนูง่ายๆเมนูดัดแปลงสำหรับคนอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะคะอยากกินหน่อไม้บ่มีหน่อไม้ค่ะมีเห็ดก็เลยเอามาหมกแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะเราก็จะได้อารมณ์แบบอย่างนี้เลยค่ะนะคะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจด้วยค่ะพี่น้องรสชาตินะคะมันจะมีความหวานของเห็ดค่ะและจะมีความหอมของใบแมงลักนะคะพี่น้องแล้วก็เครื่องแกงที่เฮาโขลกไปค่ะ ส่วนตัวเห็ดจะมีความกรุบนิดๆค่ะพี่น้องแบบว่าก็คือเห็ดดินทั่วไปละค่ะพี่น้องนะคะก็จะมีความกรุบความ เอ่อ เหนียวนิดๆนะคะพี่น้องก็แซ่บไปอีกแบบนึงบวกกับหมูสามชั้นนะคะที่แบบว่าไม่ค่อยมีมันเท่าไหร่ค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้เป็นตาแซ่บอยู่ค่ะพี่น้องคุยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆนะคะขอบคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะพี่น้อง ที่มารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้าพี่น้องนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆมากค่ะพายกะติกเขามากินด้วยกันค่ะ หมกเห็ดนะคะ หมกหม้อค่ะ เห็ดหลินขาวใส่หมูสามชั้นจ้า